อ่าวเทียน รายการทีวีเด็กจากนรก ผู้ใช้สกายแชล033 ตั้งกระทู้ถามในเน็ตนอสเตอร์เจียฟอรัมส่วนที่เกี่ยวกับช่องทีวีท้องถิ่น เขาถามถึงรายการอ่าวเทียนในสมัยเด็กตอนปี 1971 หรือ 1972 ที่ออกอากาศในช่วงเวลาประหลาดๆประมาณ 4 โมงเย็นไมค์เพนเตอร์ 65 เข้ามาเมนว่าที่มันเกี่ยวกับโจรสลัดใช่ไหม จำได้ว่ามีโจรสลัดอยู่ที่ปากถ้ำที่คุยกับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง สกายแชล033 ก็รู้สึกโล่งใจที่ตนไม่ได้เป็นบ้าอยู่คนเดียว ขอจำเกี่ยวกับโจรสลัดเพอร์ซี่ได้ว่ามันเป็นตุ๊กตาหุ่นเชิดโบราณกองแกงหน้าขนลุก ยาเลน 2005 เข้ามาพูดคุยด้วย บอกรายการที่ว่านั้นออกอากาศในปี 71 นะ ไม่ใช่ 72 โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่อ่าวเทียน มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง จินตนาการว่าตนเองเป็นเพื่อนกับโจรสลัดปอดแหกที่ชื่อเพอร์ซี่ และมีเรือโจรสลัดที่ชื่อเจ้าตัวขายขี้หน้า เด็กผู้หญิงน่าจะชื่อเจนนิสนะ เมื่อพูดถึงเจ้าตัวขายขี้หน้าสกายแชล033 ก็จำได้ว่ารายการนี้อยู่ช่อง 58 เจ้าหัวเรือไม้หน้ายิ้ม ได้เปลี่ยนหัวเรือจากไม้มาเป็นพลาสติกทำให้เจ้าตัวขายขี้หน้าขยับปากพูดได้ด้วย เสียงพูดเสียงหัวเราะของมันฟังดูตลกและชวนสยอง ไมค์เพนเตอร์ 65 ถามว่าจำบทพูดของมันได้ไหมที่มันชอบพูดว่าแกต้องเข้าไปข้างในสกายแชล033 บอกว่านั่นคือสิ่งที่เรือพูดทุกครั้ง เวลาที่เพอร์ซี่จะต้องเข้าไปในสถานที่น่ากลัว เช่นถ้ำหรือห้องมืดๆที่มีสมบัติกล้องจะซูมไปที่หัวเรือเสงเคงแล้วมันก็จะพูดทีละจังหวะ แกต้องเข้าไปข้างใน และพวกคุณจำตัวร้ายกันได้ไหม ตัวที่มีหนวดเขี้ยว และมีฟันถี่ๆซี่ยาวๆหน่อยนะเควินฮาร์ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น ตอนนั้นเขาแค่ 5 ขวบ เขานึกว่าโจรสลัดเพอร์ซี่เป็นตัวร้ายซะอีก ยาเลน 2005 เข้ามาบอกว่าตัวหนวดเขี้ยวไม่ใช่ตัวร้ายนะ มันชื่อฮอเลสยองก้าวมันเป็นสมุนของตัวร้าย ตัวร้ายจริงๆน่ะคือ จอมถลกหนังต่างหากล่ะ เมื่อพูดถึงจอมถลกหนัง เควินฮาร์ตก็ stun ไป เขาจำได้ว่าเวลาจอมถลกหนังปรากฏตัว มันจะโผล่เข้ามาในฉากจากตรงไหนก็ไม่รู้ มันเป็นโครงกระดูกสวมเสื้อคลุม และหมวกทรงสูงสีน้ำตาล ดวงตาปูดโปน แทบถลนออกมาจากเบ้ากะโหลก สกายแชล033 บอกว่าเสื้อคลุมและหมวกทรงสูงของมันน่าจะตัดมาจากหนังเด็กๆหรือเปล่า ไมค์เพนเตอร์ 65 เห็นด้วย ดูที่ปากของมันสิ มันไม่ได้ขยับขึ้นลงนะ แต่มันสไลด์สไลด์เหมือนเฉือน อีกอย่างเด็กผู้หญิงเคยถามมันว่าทำไมปากของมันขยับแบบนั้น จอมถลกหนัง หันมาที่กล้องแล้วตอบว่า ก็เอาไว้ถลกหนังพวกแกไง สกายแชล033 บอกว่าเขาเคยฝันร้ายสุดๆ ในความฝัน เขาเห็นตัวละครทุกตัวยืนนิ่ง แล้วกรีดร้องอยู่ท่ามกลางความมืด แล้วกล้องก็ตัดไปที่หน้าแต่ละคน พวกบรรดาหุ่นเชิดกระตุกไปมาอย่างบ้าคลั่งกรีดร้องไม่หยุด ส่วนเด็กผู้หญิงในฝัน ก็เอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญราวกับถูกทรมานมาเป็นชาติ เควินฮาร์ตบอกว่ามันไม่ใช่ความฝัน แต่มันเป็นตอนหนึ่งจริงๆ ยาเลน 2005 เข้ามายืนยันอีกคน เขาจำได้ว่าเด็กผู้หญิงคนนั้น เจนนิสเธอตัวสั่นเทิม ส่วนจอมถลกหนัง ฟันของมันก็เฉือนกันไปมาไม่หยุด ส่งเสียงลั่นเสียวไส้ไปหมด เขานึกว่าขากรรไกรของมันจะหลุดแล้วเสียด้วยซ้ำในที่สุดเขาก็ทนดูไม่ไหว จึงปิดทีวีไป และไม่ดูรายการนั้นอีกเลย ไมค์เพนเตอร์ 65 ได้กลับเข้ามาตอบกระทู้อีกครั้ง วันนี้เขาไปเยี่ยมแม่ เขาถามแม่ว่าจำรายการอ่าวเทียนประมาณปี 70 ได้ไหม แม่ของเขาทำหน้าแปลกใจที่เขาจำได้ และบอกว่าแม่เคยคิดว่ามันแปลก เขามักจะบอกแม่ว่า ผมจะดูอ่าวเทียนแล้วนะแม่ แล้วทุกครั้งที่อยู่หน้าทีวี ลูกก็มักจะเปลี่ยนช่องไปที่จอซ่าๆแล้วนั่งดูความว่างเปล่าไร้สัญญาณภาพอันนั้นอยู่ครึ่งชั่วโมง ลูกนี่ช่างมีจินตนาการล้ำเลิศกับรายการโจรสลัดตัวน้อยนั้นจริงๆ รายการนั้นชื่อว่าอะไรนะลูก